ล่าสุดค่ะทางด้านของเมืองไทยประกันชีวิตเปิดตัว Care Plus คุ้มครองค่ารักษามะเร็งไตวายเรื้อรังด้วยเบี้ยประกันภัยที่เข้าถึงได้ค่ะ คุณสาระล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนเปิดเผยค่ะว่าเมืองไทยประกันชีวิตเดินหน้าส่งความแคร์ให้คนสำคัญที่แคร์แต่คนอื่นด้วยการเปิดตัว Care Plus ความคุ้มครองค่ารักษาโรคมะเร็งและไตวายเรื้อรังหมดกังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาลด้วยความคุ้มครองที่ครอบคลุมทั้ง IPD และ OPD วงเงินสูง 5 ล้านบาทต่อโรคต่อปี เลือกความคุ้มครองค่ารักษาโรคมะเร็งและไตวายเรื้อรังได้หรือทั้ง2โรคได้ด้วยค่าเบี้ยที่ถูกลง 10% คุ้มครองการรักษาโรคมะเร็งก็คือครอบคลุมทั้งแบบเคมีบำบัดยามุ่งเป้าภูมิคุ้มกันบำบัดและการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ในขณะที่ไตวายเรื้อรังครอบคลุมการปลูกถ่ายไตการล้างไตและการผ่าตัดเส้นฟอกไตการรวมถึงการบำบัดรักษาโรคทางจิตเวชเมื่อเกิดความเครียดจากการรักษาโรคร้ายแรงอีกด้วยค่ะ
เทคโนโลยีทางการแพทย์วันนี้พัฒนาไปมากนะครับ ก็เป็นแบบประกันที่ล้อตามกับการพัฒนาของทางการแพทย์ด้วยกันเนี่ยนะครับ ก็คือว่าผู้ป่วยนอกเองเนี่ยที่อาจจะต้องมาเรียกว่าล้างไตก็ดีเนี่ยนะครับ หรือว่าในแง่ของการที่ว่าต้องมารักษาเรื่องของเคมีบำบัดก็ดี หรือการรักษาต่างๆ ในเรื่องของโรคมะเร็งเนี่ยนะครับ สามารถที่จะไม่ได้เรียกว่าต้องเป็นผู้ป่วยในอย่างเดียว เพราะฉะนั้นกรมธรรม์ที่เรียกว่า Care Plus อันนี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นแบบประกันที่สามารถที่จะเอาไปซื้อเพิ่มเติมกับกรมธรรม์ที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเรียกว่าเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายไปนะครับ
ความคุ้มครอง Care Plus ค่ะเข้าถึงได้จริงด้วยเบี้ยประกันภัยเบาๆไม่ถึง 12 บาทต่อวันค่ะเบี้ยประกันภัยยังสามารถนำไปใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้ด้วยสมัครได้จนถึงอายุ 80 ปีคุ้มครองให้ยาวถึงที่สุดนะคะถึงอายุ 99 ปีผู้ที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.muangthai.co.th ค่ะหรือโทรได้ที่ 1766 ค่ะ นี่ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจเป็นเรื่องของการดูแลนะคะที่น่าสนใจนำมาฝากกันละค่ะสำหรับความครอบคลุมในเรื่องของโรคร้ายแรงนะคะ